They come and they see they are afraid.
อ๋อครับ
They are scared. So it's better.
ครับโจนาธานบอกว่าเป็นทรงสาวสะกิดแม่ครับ <laughs> สาวก็สะกิดแม่บอกว่านี่แม่แม่ดูทรงพี่เขาที่ทรงบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สาวสะกิดแม่
แต่ว่าผมว่าทั้งเนเดบี้แล้วก็ทางโจนาธานนะเขาคือจริงๆก็เป็นคนหน้าตาดีทั้งสองคน
ใช่ ใช่ใช่หน้าตาดี ครับ
handsome man อย่างเงี้ย
แล้วก็
handsome
ตลกตลกนะตลกสนุกสนุก
ตลกฮะเนเดบี้ฮะ
Yeah, it's all, it's all.
สวัสดีครับนิดนึงนะเดเดบี้เขาตอบเป็นนะฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่เขาตอบว่ามีแฟนไหมไม่มีนะฮะเขาบอกเขานอนคนเดียวหนาวมาก นี่เขากล้าพูด ไม่มีแฟน
แล้ว นะ
นอนคนเดียว
เดี๋ยวเราถามปุ้ยด้วย
นอนคนเดียวหนาวมากเลยอ่ะ
ถาม
หนาวมาก
<laughs> แล้วถามปุ้ยครับเมื่อวาน หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชมาใหม่ฮะแล้วปุ้ยก็ได้รับเลือกเป็นโค้ชตอนนี้แทบจะขึ้นเป็นมือหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็30แมตช์กี่แมตช์แล้วฮะที่ปุ้ยขึ้นมา
มัน5 เมตรนะครับ
5แมตช์นะฮะ
ครับ
ก็คือ
ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชอ่ะ
เปลี่ยนโค้ชมาก็ปุ้ยยึดมามือหนึ่งตลอด
ครับ
5แมตช์นี้รู้สึกเรายิงประตูได้ค่อนข้างเยอะเสียไปเพียง
สี่ครับ
3 4 ประตู
สี่ประตูครับ
4 ประตูนะครับเรายิงได้เพิ่มอีกเยอะ
สวัสดีครับเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะฮะมีข้อความเนเนบี้ฮะ
ฮะ
look like love เนเนบี้ฮะออนกิเลนโดยที่สองนี่ของลือชามาด้วย
โอ้มาแล้วก็ลือชาน่ารักจังเลย <laughs> แฟนคลับ <laughs>
นะฮะ นี่วันนี้มาทุกคนนะฮะ
ลูชาลูชาน่ารักมาก
น่ารักมากนะเป็นไงบ้างเดบี้เอาอยากให้พูดถึงเพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างเพื่อนๆใน
อืมน่ารัก
FC ภูเก็ต
Stop
เพื่อน
พูดถึงเพื่อนๆนิสัยดีไหมกูดไหม
yeah play the football
yeah ดีดีเพื่อน
เออ
ทุกคน
ทุกคนดี
เหรอ
ทุกคนดี สาระดี
สารัต
my friend บอลลูชา
บอล กัปตันเป็นไงกัปตันเป็นไง
กัปตัน my friend
อ๋อ
กัปตัน my friend
ครับ
เจมเหรอ
แล้วก็ เจมส์พี่ตูดี
พี่ตู่โอเค
แล้วก็คนแอฟริกา people ดีดีมากมาก
อากาศพี่บอล ดีมากๆนะอับดุล
อับดุลดีสุดยอดสุดยอด
ตัวห้าเหมือนกันครับอับดุล
คนนี้
ตัว
ตัวห้าเหมือนกันนะครับ
อับดุลตัวห้าเหมือนกันเลย
มีโจกิง
อืม
อับดุลโจ๊กเก้งเหมือนกันเนี่ย
อับดุล
ช่วยกินใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนัดหน้าจะเชิญอับดุลเข้ามาด้วยนะ โอเคแล้วก็แม่เดี๋ยว อีกสักครู่เราจะเปิดสายให้สัมภาษณ์นัก
ครับ
football ที่มานั่งอยู่ฮะเดี๋ยวถ้าไงก็บอกหมายเลขฮะหมายเลข
นะครับหมายเลขเบอร์ของเรานะครับมันจะเป็นหมายเลขใหม่นะครับ
โอ้ เนเดบี้สุดยอดภาษาไทยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่เนเดบี้สุดยอด
อย่าลืมนะครับ 076นะครับ212 921นะครับเป็นเบอร์ใหม่ของเรานะครับโฟนอินนี่รับรองเสียงดังชัดเจนแน่นอนครับ
ครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ076 212 921จำให้ดีๆจดให้ดีๆนะครับแล้วก็
ครับวันนี้อยากถามใคร
ใช่
เรื่องราวยังไงอะไรยังไงคอมเมนต์หรือว่าให้แสดงความคิดเห็น
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเชิญได้นะครับตอนนี้เราวันนี้ฮะ
วันนี้
ทางด้านคุณมิ้นเนี่ยผู้จัดการของไอเดียทีวีนี่บอกเปิดโอกาสให้เยอะๆเลยครับเพราะว่าเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วเอาคุณกรณ์
ชดเชยนะฮะ
ฮะ คุณมิ้นบอกว่าอยากให้ fanball เนี่ยได้มีโอกาสที่จะพูดคุยมากๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากไหนครับผม
จากห้องคิรินใต้ตัวที่12ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาแล้วคุณอ้นมาแล้วครับ
อ่า
สวัสดีครับคุณอ้นสวัสดีครับ
ที่ ลุกเลยเลย
ลูกไลเลิฟ
ขอบคุณครับ
ลูกไลเลิฟ
ลูกไลเลิฟนะฮะใช่ครับ
คุณอ้นมีอะไรจะสอบถามหรือแนะนำหรือว่าชื่นชมอะไรครับเชิญได้ครับ
ก็ ขอชื่นชมครับนักเตะของ FC PHUKET ครับสู้กันทุกคนฮะ
อ่าฮะ
แม้จะมีเน็ตเข่งเยอะนะฮะแต่ก็ยังทุ่มเท
ฮะฮะ ก็โอเคครับก็คือเขาชอบ
เย่
many many match แต่ว่ายังเต็มที่
ครับ
play เต็มที่
ครับ
โอ้เขาชื่นชมอยู่เวลา good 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 โอเคนะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณโน้ตขอบคุณโน้ต
ครับเป็นเชียร์ phuket ต่อไปนะครับ
ครับ ครับผมคุณอ้นครับอย่าลืมเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์นิดนึงสารวัตร
อ่า
ผมลืมไปเลยนะฮะ
ฮะ
วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ football โตโยต้าลีกคัพนะครับเราเตะในบ้านนะครับ
ใช่ใช่ เนี่ยฮะ
เจอกับศรีราชาใช่ครับนะฮะอันนี้คือเพิ่งจับฉลากวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับสดๆร้อนๆครับ
สดๆวันนี้นะครับ
ทางด้านเลขาสรนันท์ส่งข้อความเข้ามาฮะ
ครับผมวันนี้นะครับคือจับฉลากกันเรียบร้อยนะฮะว่า phuket ของเรานะครับเจอกับทางศรีราชานะครับของชลบุรีนะครับ
ครับ FC phuket พบกับศรีราชา
ใช่
FC
ใช่ครับวันที่
วันที่
6 กรกฎาคม
6นะครับ 6 กรกฎาคมเลือกตั้งเสร็จ 3 วัน
ครับ
วันพุธที่ 6 นะครับที่สนามสนุกกุลครับ
เราไปมันไปสนุกไปให้กำลังใจกันต่อ
เนเดบี้รู้แล้วใช่ไหม
รู้
วันที่ 6 รู้แล้วใช่ไหม
ครับ
ต้องเหนื่อยต่ออีกแล้วไม่ได้พักก่อนละ
สวัสดีครับคุณอ้นครับ
ครับ
คุณอ้นมีอะไรจะสอบถามนักเตะของเราเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรฝากด้วยไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับก็จะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนปุ้ยก็คือ รักษาฟอร์มเอาไว้นะครับเผื่อได้กลับมาอีกเถิด
ครับขอบคุณมากครับ ครับก็ โอเคครับ
ครับผมยังไงผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณอ้นด้วยครับ
ครับ
ครับผมนี่คือสายแรกนะครับที่เราเปิดสดนะครับในวันนี้
นี่ก็คือวันนี้เราอยากจะให้ทราบว่า
ใช่ครับ
สาเหตุที่เอามาอีกแล้วครับ <laughs> เอาคุยกับแฟนคลับก่อนวันนี้เราโอเคฮะ
เอาสายที่สองสายที่สองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณอะไรครับผม
คุณแก้วครับแก้วปาตอง
อ๋อ
อ๋อสวัสดี
ครับ
แก้วป่าตอง
ครับคุณแก้วแก้วปาตอง
ฮะฮะ
สวัสดีครับพี่แก้วไม่ทราบว่าพี่อยากจะถามอะไรนักเตะหรือว่าให้กำลังใจนักเตะของเรา นะฮะ
นี่ดีดัมมี่ผมดูทุกนัดเล่นดีนะครับ เล่นดีเล่นดีแบบเพื่อนเลยครับผม
ครับ
ฮะก็
ขอให้รักษาฟอร์มต่อไปนะครับมีดัมมี่
คุณแก้วครับช่วยหรี่เสียงทีวีหน่อยนะครับครับครับพี่แก้วครับหรี่เสียงทีวีนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังมากครับ
ครับผม
ครับ
นัดที่แล้วไม่ได้ไปครับเสียดายครับผม
ฮะฮะ
ครับ
ติดแขกอยู่ เลยไม่ได้ไปนะ
ครับ
นัดที่แล้วครับผมนัดที่ว่า เจอกับไป
สงขลา
BBCU ใช่ไหมครับ
ทีฮะ
อ๋อ
ครับครับผม
ฮะ
ครับไม่ได้ไปแล้วก็ไอ้ผมอยากถามว่าไอ้
พี่แก้วไม่ได้ไปนะ
ไทยคอน มันจะเจอทีใช่ไหม
FA ครับ FA ครับ
FA ครับไทยคมเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบเพื่อยืนยันอีกครั้งครับพี่แก้วครับแต่ว่าวันที่6เนี่ย
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมดูที่ไอ้ของสยามทีวีนะมันขึ้นหน้าจอมาอยู่
แต่
TOT เจอกับ
อ๋อใช่ครับ
FC PHUKET ครับ
ใช่ครับ
อ๋อฮะฮะ
FA ครับ FA ครับ
แต่ผมไม่ทราบว่าวันที่เท่าไหร่ครับผมไปเยือนที่
วันที่เท่าไหร่ครับปุ้ย
PHUKET จะไปเยือน TOT อยู่
ที่ 9 ครับ แต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเลื่อนเป็นวันที่27ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวปุ้ยบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะปุ้ยครับ
เดี๋ยวปุ้ยก็บอกนะ
วันที่9ครับไปเยือนทีโอทีแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะเลื่อนเป็นวันที่20
ก็ยังไม่ยืนยันครับพี่แก้วครับว่าเป็นวันที่9นี่แต่ว่าเดี๋ยวยืนยันชัดเจนเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในนัด
ใช่ครับ
ในสนามฮะ
แต่ว่านัดล่าสุดนะฮะที่กำลังจะถึงนะครับพี่แก้วในวันที่6กรกฎาคมนะครับ
ครับ ครับ
พี่แก้วอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆชาวป่าตองด้วยนะครับว่า6กรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเตะ football โตโยต้าลีกครับนะครับเจอกับศรีราชานะครับ
เจอกับไทยพรีเมียร์ลีกครับเจอไทยพรีเมียร์ลีกของแข็งแล้วครับทีมของ
ใช่ คือ ใช่ครับ
ดูสิตเฉลิมแสนครับที่มารับงานใหม่ฮะ
ครับ ครับ
โอเคฮะ
ผม อยากจะเผยข้อหนึ่งว่า
ครับผม
กองหน้าจีนยังไม่ได้ลงไม่ใช่ครับ
ใครนะครับ
กองหน้าที่ซื้อใหม่มาสองคนนะ
จีนใช่ไหมไชน่านะ ไชน่าครับ
ยังครับยังเพราะว่าต้องดูเพราะว่าที่ผมได้พูดคุยกับฝ่ายบริหารนะครับคุณแก้วครับว่า
ยังครับ กองกลางกองหน้า
ยังไม่มี
เพราะว่าโควต้าตัวต่างชาติเนี่ยเราเหลืออีกแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นทางผู้บริหารทีมแล้วก็ทางสตาฟโค้ชแล้วก็ทางผู้ที่มีส่วนในเรื่องของการเสาะหาตัวนักเตะเนี่ยจะเลือกเอาดีที่สุดเพราะฉะนั้นยังไม่ตัดสินใจฮะยังไม่ตัดสินใจว่าจะเป็นตัวที่มาทดสอบฝีเท้าหรือว่าคนที่กำลังมองหา
ครับ
คือลักษณะถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มาทดสอบฝีเท้าเนี่ย ฝีเท้าใกล้เคียงกับนักเตะที่มีอยู่ในบ้านเรา แต่ถ้าฝีเท้าใกล้เคียง
ครับ
ค่าตัวเขาเยอะกว่า
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเลือกเป็นฝีเท้าใกล้เคียงเดี๋ยวโควต้าของนักเตะนี่ของต่างชาติมีแค่หนึ่งครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราฟังข่าวครับ
ครับ
แหมขอบคุณมากที่สอบถามมา
เดี๋ยวพี่ใช่ครับเดี๋ยวยังไงผมขอบคุณพี่แก้วมากด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมและยังไงพี่แก้วติดตามนะฮะทางช่องนี้เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีข่าวๆอะไรมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ
ขอให้กับข่าว FC PHUKET ได้เยอะๆนะครับผม
ครับผมได้ครับขอบคุณพี่แก้วมากครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สองสายแล้วนะครับ
ปุ้ย โค้ชได้บอกว่าไงฮะที่ นัดเมื่อวานนี้ให้ปุ้ยพักนะครับโค้ชเขาพูดไงฮะ
เขาก็บอกว่า เขาเซ็นจอนมาใหม่อะครับเขาอยากลองดู
ครับ
อยากเทสดูว่าเวลาลงแข่งมันเป็นยังไง
ต้องการ test ฝีเท้านะครับต้องการ
ครับ
test ฝีเท้าว่ามาใหม่นี้จะเป็นอย่างไรบ้างโอเค
ครับ ใช่ครับครับ
บอกลีลี
สวัสดีครับพี่ครับช่วยหรี่เสียงทีวีหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณอะไรครับผม
ลุงหน่อยสุดหล่อครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ลุงหน่อยสุดหล่อครับ
อ๋อลุงหน่อยสุดหล่อ โอ้โห
ลุงหน่อยลุงหน่อยร้อยป๋อง
วันนี้โฟนอินมาเลยนะฮะลุงหน่อย
ดีใจจังเลยครับที่เห็นเดบี้กับเพื่อนๆพี่ตุ้ย
ครับ
เดินทาง
อ่า
น่ารักมากน่ารักมากนะครับ
ฮะ
ครับลุงหน่อยครับรบกวนช่วยหรี่เสียงทีวีให้หน่อยได้ไหมครับลุงหน่อย นะฮะช่วยหรี่เสียงทีวีนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าเสียงทีวีมันจะเข้าทางโทรศัพท์นะครับ
ครับครับดีนะครับ
ครับ
สวัสดีเมาเฮ้ย
อ่า
เร็วนะครับวันที่6นะครับช่วยอย่าลืมนะครับวันที่6นะ
อ่าฮะฮะ
วันที่ 6
ครับวันที่ 6พวกเราต้องมาช่วยกันรวมพลังกันอีก
ครับ
รวมกันอีกนะครับ
ครับ
ครับแล้ว
ครับ
รวมกันอีกรอบอีกตั้งใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับแล้วลุงหน่อยมีแผนไปโปรโมทที่ไหนบ้างครับเนี่ยฮะเวลามันใกล้ชิดเงี้ย
น่าจะเป็นแถวโรงเรียนตามโรงเรียนต่างๆนะครับตามโรงเรียนต่างๆให้ทั่
อ๋อ
ครับ
ครับ
วเมือง PHUKET เลยครับ
ครับแล้วก็วันอาทิตย์ลุงหน่อยอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ
ไปไม่ได้แล้วครับเพราะลุงหน่อยอยู่ที่ต้องไปใช้สิทธิ์ที่รังสิตไกลมากไกลมาก
เอ่อ
อ๋อลุงหน่อยยังไม่ทำบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวลุงหน่อย
อายุไม่ถึงฮะ
เดี๋ยว
อายุเกินแล้วอายุเกิน
ไม่ใช่ครับลุงหน่อยครับลุงหน่อยต้องเข้าตมนะฮะ
ฮะ
ตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ
โอเคครับลุงหน่อยครับเดี๋ยวมีสายอื่นเข้ามานะ
ครับ ลุงหน่อย
บอกเลยพี่ด้วยนะครับบอกเลยที่บอกจอนฝากปุ้ยด้วยว่าน่ารักมากน่ารักมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นกำลังใจนะครับแฟนบอลหลายคนตอนนี้นั่งอยู่เป็นหมื่นกว่าคนแล้วที่หน้าจอทีวีตอนนี้นะครับ
ขอบคุณครับพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงหน่อยครับ
ครับผมขอบคุณลุงหน่อยด้วยครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้โหนี่จากลุงหน่อยของเรานะฮะถ้าท่านเห็นผู้ชายตัวเตี้ยๆนะฮะ
อ่า
อารมณ์เฮฮานี่แล้วก็ถือโบชัวไปนี่ไม่ใช่ใคร
ครับครับ
ลุงหน่อยนะสุรกุลของเรานะฮะ
ครับฉายา โอ้มาอีกแล้วครับ
ลุงหน่อยร้อยป่องนะฮะ
โอ้วันนี้เราเปิดให้เต็มที่ครับต้องขอบคุณคุณมิ้นท์มาก
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรารับสายต่อไปครับคุณมินนี่เยี่ยมจริงนะฮะ
ทางไอเดียทีวีฮะ ฮะ นี่โฆษณา
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับผม
ซันบางเทาครับ
อ๋อจากบางเทาชื่ออะไรนะครับคุณซันใช่ไหมครับ
คุณสัน
ครับซันครับ
อ๋อวันนี้เป็น fanball ที่ดูรายการเราบ่อยใช่ไหม
ครับผมไปเชียร์ครับ
ครับ ครับเยี่ยมมากเลยครับวันนี้ไม่ทราบว่าคุณซันมีอะไรจะคุยกับทางนักเตะ
ฝากบอกคนนี้นะพี่สุดยอดมากครับเกมรับทั้งรับทั้งยิงประตูเลยครับ
ครับ โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่อายเขินหมดแล้วคุณซัน
ทั้งรับทั้งรุกนะเนเบ้ทำได้สองอย่าง <laughs> ทั้งรับทั้งรุก
Defense and attack
ทั้งก็รับก็คือกองหลังนะรุกก็คือขึ้นไปโหม่งประตู
ครับ
โอเคนะไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นนะ <laughs> รับและรุก เนเบ้มองหน้าผมบอกทั้งรับทั้งรุก
ครับครับผมครับ